I know I would be nothing without you.
สวัสดีครับทุกท่านนะครับและก็สวัสดีผู้ติดตามช่างกรุงเทพแท้ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้นะครับผมจะมาเทียบนะครับความแตกต่างระหว่าง คลิก หนึ่งสองห้า ไอ นะครับตัวสีขาวดำตัวนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็กับคลิก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะฮะตัวสีน้ำเงินเทาตัวนี้นะครับผมนะฮะ ว่ามีจุดไหนที่แตกต่างกันบ้างนะครับผมนะฮะแต่ดูทรงแล้วเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ตัวรูปทรงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูรายละเอียดว่ามีตัวไหนที่มันต่างกันนะครับผม นะครับเดี๋ยวมาดูข้างหน้าก่อนเลยนะครับผมนะ อันนี้จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมนะฮะ เนี่ยแบบไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับผมนะฮะตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินเทานะครับสีน้ำเงินจะออกแบบด้านๆนะครับผมนะ ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะฮะก็จะเป็นสีขาวดำนะฮะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับเงานะครับผมนะฮะ ก็คือทรงข้างหน้านะครับนี่ฮะหน้ากากเนี่ย กับไฟเนี่ยตัวเดียวกันเลยนะครับผม เนี่ยเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวจะมาดูความแตกต่างนะครับนี่ฮะก็จะเป็นตัวลายล้อแม็กนะครับเพื่อนๆนะฮะนี่ครับ ล้อแม็กของคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยครับก้านล้อแม็กเขาก็จะเป็นลายแบบห้าก้านนะครับแล้วก็มีสองแฉกนะครับผมนะฮะ ส่วนคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับลายเขาก็จะนี่ฮะ ลายจะไม่เหมือนกันนะครับผมนะครับขนาดยางนะครับของหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่แปดสิบทับเก้าสิบนะครับขอบสิบสี่นะครับ แต่คลิกหนึ่งร้อยห้าสิบนี่เก้าสิบทับแปดสิบนะครับผมนะก็คือสลับกันนะครับ คลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่แปดสิบ เก้าสิบนะครับส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบนี่เก้าสิบทับแปดสิบนะครับผมนะ แล้วก็ปั๊มดิสก็คนละสีนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบในสีแดงนะครับผมนะฮะ ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าในสีดำนะฮะ ก็คือทรงคล้ายกันเลยนะครับผมนะ โฉมข้างหน้านี่เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับระหว่างหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมนะฮะ แล้วก็ body ข้างๆนี่ครับ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งทรงทั้งอะไรนะครับระหว่างหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับส่วนตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมนี่ฮะ กันตกก็น่าจะใส่ตัวเดียวกันได้นะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ความต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะฮะ นี่ครับคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะมีรีโมทนะครับแบบสตาร์ทแบบรีโมทนะครับ เนี่ยครับเขาก็จะมีรีโมทให้นะครับผม นะครับกดรีโมทตัวนี้ นะครับแล้วก็ไปบิดกับตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับแล้วก็กดสตาร์ทตัวนี้นะครับผมนะฮะ นี่คือความต่างนะครับผมนะฮะส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมก็ เป็นสวิตช์กุญแจนะครับผมนะฮะก็คือไขแล้วก็มากดตัวนี้นะครับผมนะฮะ ส่วนคอนโซลตัวนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ สองรุ่นนี้จะไม่มีที่ชาร์จนะครับผมนะฮะ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นร้อยยี่สิบห้านะฮะ เหมือนกันเลย รูปทรงใหม่เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับเหมือนกันเลยนะครับผมนะฮะก็มีปุ่ม idling stop นะครับ เวลารถจอดนิ่งนะครับสามวินาทีนะครับ เครื่องก็จะดับเองโดยอัตโนมัตินะครับ เวลาบิดก็บิด นิดหนึ่งเครื่องก็ติดแล้วก็บิดไปได้เลยนะครับ ร้อยยี่สิบห้าก็เหมือนกันนะครับนี่ฮะมีระบบ idling stop เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำแตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผม ก็แตกต่างลายล้อแม็กนะครับผมแล้วก็ขนาดยางนะครับ แล้วก็ตัวสตาร์ทนะครับเนี่ยตัวนี้ก็สตาร์ทแบบรีโมทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์แบบกุญแจนะครับนะฮะ นี่ครับความต่างนะครับ แล้วก็ไฟท้ายกับไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ร้อยห้าสิบนะครับผมนะฮะไฟเลี้ยวก็แบบ Full แอล อี ดี นะครับ ไฟท้ายก็ Full แอล อี ดี เหมือนกันนะครับร้อยห้าสิบก็เหมือนกันนะครับ Full แอล อี ดี ทั้งสองทั้งสองรุ่นเลยนะครับผมนะเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็โช้คหลังเป็นโช้คเดียวนะครับ ตัวนี้ ตัวร้อยห้าสิบนี่จะเป็นสีแดงนะครับร้อยยี่สิบห้านี่จะเป็นสีดำนะครับ ระบบเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี เหมือนกันหมดเลยนะครับ สตาร์ทเงียบนะครับ แต่ร้อยห้าสิบจะไม่มีขาสตาร์ทนะครับนี่ครับ จะไม่มีขาสตาร์ทให้นะครับผม ส่วนร้อยยี่สิบห้าตัวนี้จะมีขาสตาร์ทให้นะครับนี่ฮะ เครื่องยนต์ก็ อี เอส พี เหมือนกันนะครับผมนะ ตัวนี้ขนาดลูกสูบจะไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้ร้อยยี่สิบห้านะครับ ขนาดลูกสูบอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบสองจุดสี่นะครับ ช่วงชักนี่ห้าสิบเจ็ดจุดเก้านะครับผมนะฮะ แต่ว่าลูกสูบร้อยห้าสิบนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสามนะครับ ช่วงชักนี่ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเหมือนกันเลยนะครับ ช่วงชักเท่ากันนะครับ แต่ว่าลูกร้อยห้าสิบจะใหญ่กว่าอยู่ประมาณ ห้ามิลนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ แล้วก็ความต่างมันก็จะเป็นท่อนะครับนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นท่อร้อยห้าสิบนะครับผมนะฮะตัวนี้ฮะ ท่อปลายท่อเขาจะใหญ่กว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อร้อยยี่สิบห้านะฮะ ตัวนี้จะเล็กกว่านะครับผมนะฮะ ร้อยห้าสิบจะใหญ่กว่านะครับผมนี่ แล้วก็ ยางหลังนะครับ ยางหลังนี่ก็ ร้อยห้าสิบนี่จะใหญ่กว่านะครับนี่ เป็นลายยางนะครับผมนะฮะ ร้อยห้าสิบนี่ยางหลังหนึ่งร้อยทับแปดสิบนะครับผมนะฮะ ส่วนร้อยยี่สิบห้านี่เก้าสิบทับเก้าสิบนะครับ ขนาดยางจะไม่เท่ากันนะครับผม เนี่ยนอกนั้นก็เหมือนกันทุกอย่างแล้วก็ ร้อยยี่สิบห้านี่จะเป็นสติกเกอร์นะครับคำว่าคลิกนะ นี่ร้อยห้าสิบก็จะเป็นโลโก้นะครับ นี่จะเขียนคำว่าคลิกนะครับผมนะ นี่ ตัวนี้ก็ตัวเดียวกันเลยนะครับผม นะ เดี๋ยวมาดูใต้เบาะนะครับ อันนี้ใต้เบาะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นใต้เบาะของคลิกร้อยห้าสิบนะครับ นี่เหมือนกันเลยนะครับถัง ห้าจุดห้า ลิตรเท่ากันเลยนะครับผมนี่ฮะ แล้วก็กล่องเก็บของนะครับใส่หมวกกันน็อกเต็มใบนะครับได้เหมือนกันเลย นะครับกล่องเก็บของนี่เท่ากันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูอัตราประหยัดน้ำมันนะครับผม คลิกร้อยห้าสิบนะครับ อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่สี่สิบเจ็ดนะครับ สี่สิบเจ็ดจุดหก กิโลต่อลิตรนะฮะ ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับอัตราประหยัดน้ำมันนะครับอยู่ที่ ห้าสิบสองนะครับผมนะครับห้าสิบสองนะครับ กับสี่สิบเจ็ดนะฮะก็ต่างกันอยู่ประมาณห้ากิโลนะครับ คลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจะประหยัดกว่าประมาณห้ากิโลนะครับ ตัวหนึ่งร้อยห้าสิบก็ ก็ประหยัดนะครับอัตราประหยัดน้ำมันขนาดนี้ผมว่าประหยัดนะครับผมนะครับ สองรุ่นนี้ก็ราคาต่างกันอยู่ เจ็ดพัน นะครับ นี่ ถ้าข้างหน้านี่เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับเนี่ย เหมือนกันเลยนะครับ แต่ราคานะครับตัวนี้ก็ หกหมื่นสองพัน นะครับคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ส่วนคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวนี้ ห้าหมื่นหกพัน นะครับต่างกันอยู่ เจ็ดพัน นะครับเพื่อนๆนี่ฮะ อันนี้ก็ ผมมาเทียบนะครับความแตกต่างนะครับระหว่างคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบกับคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ เผื่อเพื่อนๆนะครับกำลังมองหารถใช้งานแล้วก็ ตัดสินใจจะออกรถนะครับเลือกไม่ถูกว่าจะเอารุ่นไหนนะครับระหว่างคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหรือคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเพราะว่าทรงตัวเดียวกันเลยนะครับผม ก็มีแตกต่างบางจุดนะครับผมนะอย่างเช่นล้อนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็ตัวเครื่องแล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันแล้วก็พวกยางนะครับก็แตกต่างนิดนึงนะครับผมแล้วก็ ระบบสตาร์ทนะครับคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบนี้ก็จะเป็นแบบรีโมทนะครับ ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี้จะเป็นแบบกุญแจนะครับผมส่วนพวกถังพวกอะไรนี่ก็เหมือนกันเลยนะครับผมตัวนี้น้ำหนักเท่ากันเลยนะครับผมนะฮะหนึ่งร้อยสิบสอง กิโลนะฮะแล้วก็ความสูงจากพื้นนะฮะเนี่ย จากพื้นนี่มาเบาะเนี่ยครับผมนะฮะก็สูงอยู่ที่เจ็ดร้อยหกสิบเก้ามิลลิเมตรนะประมาณเจ็ดสิบเก้าเซนนะครับผม ไม่ถึงเมตรหนึ่งนะครับเนี่ยความสูงนี้เท่ากันเลยนะครับ เจ็ดสิบหกจุดเก้ามิลลิเมตรนะฮะน้ำหนักเท่ากันเลยนะครับผมหนึ่งร้อยสิบสองกิโลนะครับ นี่ฮะ ระบบไฟนี่เหมือนกันทุกอย่างนะครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็ รูปทรงนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับผมนะ แตกต่างกันแค่สีล้อนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวสตาร์ทนะครับผมนะฮะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ เคยใช้สองรุ่นนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าใช้เป็นยังไงนะครับระหว่างคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะฮะ เผื่อมีเพื่อนๆกำลังตัดสินใจในการออกรถก็จะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับนะฮะ ตัวนี้ก็ หกหมื่นสองพัน นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ ห้าหมื่นหกพัน นะครับตัวนี้ราคาปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ